สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่องเด็กดอยอาข่าฝางครับ
วันนี้มีเมนูเมี่ยงปลาทูค่ะ
มาครับมาพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับอ่ะกินเลยลูก
แมวแย่ง
<laughs> แมวเต็มโต๊ะเลยเอาลงก่อนลูก
แมวแย่งซีน
อ่านี่นะครับปลาทูพี่น้อง อันดับแรกต้องกินปลาก่อนเลย
กินกินขนมจีน
นี่เลย กินเลยลูก พริกด้วยพี่น้อง นี่ นี่คำโตๆอืม ขอกินข้าวด้วย กินเลยลูก พี่หยวดพี่น้อง พริก เราอยู่มาดูแมวหน่อยสิลูก อืม ใช่ไหมลูก มานะครับมาพี่น้อง ง่ายๆเมนู อืม กรอบเลยมันกินได้หมดเลยพี่น้อง
แมวกัดขาหนู
แต่กินได้ปะล่ะปลาหนู
ได้
ได้แต่ใช่ไหม นี่แหละคันโตโต อืม มาพี่น้อง อืม อยากให้กินอะไรจะแนะนำมาดูได้นะครับพี่น้อง นี่คำโตๆเลยดีกว่า นี่ แซ่บๆครับพี่น้อง นี่เลย ก็พับ ซูชิเลยครับพี่น้อง นี่เลยนะครับ อืม กินเยอะ ข้าวจะลองท้องหน่อยนะพี่น้อง น้องตาหยองจะหายไปนานนะครับ อืมปลาหมูไว้นี่ก็ได้ อ้าวปลาทูปลาปลาหมดแล้ว หัวก็กินได้นะพี่น้อง นี่เลย อืม อืมลงไปก่อนลูก ไปทำแบบนี้ลงไปก่อน มาพี่น้อง อืม ใช่ไหม นี่เลยพี่น้อง เน้นๆ มาคำโตๆ อืม แกเลี่ยนพี่น้อง ช่วยได้ดีเลย อืม ปลาทูหนูตัวเดียวยังกินไม่หมดแหละ เดี๋ยวแม่กินหน่อย อืม อร่อยอร่อยแม่อร่อย กินไม่หมดนะครับพี่น้อง วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ